สวัสดีเจ้า วันนี้เราก็มาปะกันกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือประจำวันเสาร์ที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้า เรามาดูรายงานสภาพอากาศที่ผ่านมากันก่อนเจ้า ตะวานี้ภาคเหนือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางในหลายพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยรายงานปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ สี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวง ทุ่งหลวง อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่เจ้า ประกาศศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือฉบับที่สาม เรื่อง ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคเหนือ เวลาประมาณตีสี่ของวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พายุไต้ฝุ่นยางิ บริเวณอ่าวตังเกียมีศูนย์กลางทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองฮานอยประเทศเวียดนาม หรือที่ละติจูด ยี่สิบจุดสาม องศาเหนือ ลองจิจูด หนึ่งร้อยแปดจุดห้า องศาตะวันออก มีความเร็วสูงสุดศูนย์กลางประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อย ด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณเมืองกวางนินประเทศเวียดนามในวันนี้ หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อน และพายุดีเปรสชันตามลำดับ ลักษณะจะอี้ย่าฮื้อภาคเหนือมีฝนตกหนักถึงหนักมาก และลมกระโชกแฮงบางแห่งในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า กันยายนนี้เจ้า เรามาดูคาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งหน้ากันเจ้า ภาคเหนือตอนบนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเจียงไฮ้ พะเยา น่าน และแพร่เจ้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า ภาคเหนือตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดตาก อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์เจ้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจ้า สุดท้ายนี้ในช่วงวันที่ เจ็ดถึงเก้า กันยายนนี้ ภาคเหนือจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก และมีลมกระโชกแฮงบางแห่ง ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมการป้องกันและระวังอันตราย จากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจเนี่ยให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ตัวเจ้า หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสภาพอากาศสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สอง เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า หรือติดตามทางเว็บไซต์ Facebook และ TikTok ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือได้นะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน